Hello World สวัสดีครับ ผมสื่อช่อง JaMe CASTER นะครับนี่ก็อยู่กับเกม ROV นะ o v e r กับรายการ ROV เจมพาเกลือนะครับผมก็จะเป็นพาเกลือนั้นก็โปรดติดตามในคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมผมทำการสุ่มวงแหวนยอดมนุษย์ตอนที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้เป็นท่าเต้นนะผมแล้วก็มีรูปโปรไฟล์ตรงบนซ้ายมือนะครับผมเนาะวันนี้นะครับผมจะทำการสุ่มกิจกรรมเรียวมาอุลตร้าแมนซึ่งมาวันนี้เลยครับผมวันที่ หก พฤศจิกายนนะครับผมแต่คลิปย้อนหลัง <laughs> คลิปหลังจากหนึ่งวันนั่นเองนะครับสองสามวันนั่นเองโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาโหลดตรงหน้าอันนี้ก่อนนะครับผมสักครู่หนึ่งโอเคครับก็จะเป็นวิดีโอหน้านะครับผมหน้ากิจกรรมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเนาะโดยเดี๋ยวเรากด question มาบนขวาแล้วกันนะระยะเวลาจนถึงตอนนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเลยจนถึงหมดกิจกรรมเลยนะครับผมเนาะผู้เล่นจะมีโอกาสในการรับของรางวัลแจ็คพอต skin เรียวมาอุลตร้าแมนถาวรทันทีเมื่อผู้เล่นเข้าสู่หน้ากิจกรรมจะมี monster สามตัวปรากฏขึ้นมี X-Killer อยู่ตรงกลางเมื่อผู้เล่นสามารถจะกำจัด X-Killer ได้ผู้เล่นจะได้รับ skin เรียวมาอุลตร้าแมนทันทีผู้เล่นสามารถสุ่มโจมตี monster ได้ทั้งสามตัวได้โดยกดเลือกมี สิบเก้า คูปองแล้วก็ เจ็ดสิบเก้า คูปองนะครับผมจะเป็น Ultra Slash กับ Special Beam นั่นเองนะครับผมเนาะการโจมตีแบบธรรมดา Ultra Slash นะครับผมจะมีโอกาสลด เอช พี ของ monster หนึ่งถึงห้า เอช พี แต่ในขณะเดียวกัน Special Beam ในราคา เจ็ดสิบเก้า คูปองนี้จะมีโอกาสในการค่า R ลด เอช พี Monster ห้าถึงยี่สิบห้า เอช พี นั่นเองนะครับผมเนาะเมื่อ เอช พี ของ X-Killer เนี่ย ลดน้อยกว่า สามสิบ นะครับผมผู้เล่นจะปลดล็อกสถานะ Limited สองเท่า damage สองเท่าทันที ผู้เล่นจะรับส่วนลด ในการโจมตีครั้งแรกโดยการโจมตีธรรมดา Ultra Slash นะผมจะใช้เพียงแค่ เก้า คูปองเท่านั้น ส่วน Special Beam นะครับผมจะใช้แค่ สิบเก้า คูปองนั้นและใช้แค่ หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมเนาะ และเมื่อผู้เล่นกำจัด monster แต่ละตัวสำเร็จเมื่อมีผู้เล่นทำการโจมตีในแต่ละแบบเนี่ยจำนวนครั้งที่กำหนดแล้วผู้เล่นสามารถรับไอเทมอุลตร้าแมน Exclusive จากหน้าสมุดสะสมได้ จะมี monster จำนวน สาม ตัวนะผมมี X-Killer นะครับผมเนาะแล้วก็มีตัวอื่นอีกมากมายนะครับผมเนาะสิบ ผู้เล่นจะสามารถเลือกทั้งการโจมตีทั้งรุนแรง Special Beam เป็นจำนวน ห้า ครั้งในราคา สามร้อยเก้าสิบห้า คูปองได้ทันทีนะครับโจมตีครบ ห้า ครั้งจบลงเนี่ยผู้เล่นจะไม่ถูกหักคูปองนะครับผมอันนี้คือ น่าจะเป็นแบบว่าขั้นต่ำนะครับโจมตี ห้า ครั้งจะจบลงนะครับผมเนาะ ในแต่ละครั้งผู้เล่นทำการโจมตีผู้เล่นในอ่าอุลตร้าแมนนะสุด Exclusive ซึ่งผู้เล่นจะสามารถอ่าเอาของรางวัลเนี่ยอยู่ในกล่องจดหมายได้ทันทีครับตามนั้นนี้เลยครับผมอัตราการ drop ครับตามดังนี้เลยครับผมนะผมอยากอธิบายเยอะแล้วนะครับผมโอกาสโจมตีโดนโอกาสจะอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะตามตรงนี้เลยครับผมโดยครับข้างหน้าครับผมก็จะมี Soldier X-Killer ที่ที่ต้องอสุซีนอุลตร้าแมนแล้วก็เอเลี่ยนอะไรสักอย่างนะครับผมนะข้างหน่วยวิทยะนะครับผมซึ่ง monster จะมีสัตว์ประหลาดดีกว่าสัตว์ประหลาดเขาจะมี หก ตัวนะครับผมนะมีเอเลี่ยนอเดคิดนะครับผมอ่านผิดขอโทษนะเอเลี่ยนบริสนะครับผมโซเชียลเอเลี่ยนโรบูตันนะโรบูตันหรือเปล่าไม่รู้แบ็คคิงแล้วก็ Alien Nepenthes นะครับผมเนาะและถ้าครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้เอฟเฟกต์ถาวรเลยใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผมแล้วก็มีการใช้ skill ก็จะมีรูปโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็มีท่าเต้นแล้วก็เอฟเฟกต์สักอย่างหนึ่งโอเคครับไม่รอเสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราทำการสุ่มโจมตีอย่างหนักนะในราคา สิบเก้า คูปองนะครับไปกันเลยดีกว่าครับงบมี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คูปองถ้ามัน ถ้า อา แบบว่าไม่ครบนะผมหรือว่าตัว monster ไม่ตายนะผมผมเกลือแน่นอนเจ๊งแน่นอนครับผมโอเคไปครับผม ใช้สิบเก้าคูปองเราไม่แสดงอีกครับผมไปครับผมสิบเก้าครั้งโจมตีทางไหน โอ้ตรงนั่งหน้าเลยครับผมโอ้โชคดีนะโชคดีโชคดีนะถ้าแบบว่าโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะได้เอฟเฟกต์เช่ามานั่นเองโอ้ตัวนี้โชคดีนะเพราะว่า เป็นการสุ่มด้วยนะผมนะก็คือแบบถ้ากดหนึ่งครั้งปุ๊บก็จะเป็นการสุ่มหนึ่งในสามตัวที่จะสุ่มนั่นเองนะผมโอเคครับเดี๋ยวเราโจมตีหนักต่อเนื่องห้าครั้งนะผมใช้ใช้สามร้อยเก้าสิบห้าคูปองโอเคครับผมตอนนี้เหลือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผมไปครับผมสามร้อยเก้าสิบห้าคูปอง ใช้คุ้มไหมอ่ะผมกลัวไม่คุ้มอ่ะเอาไปก็ได้ผม เอาให้คุ้มให้สุดครับผมสุดจะทนคนอย่างเจมส์ครับผมไปครับ หนึ่งตัวสิบคิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โอ้สามสิบห้า สามสิบห้าเหลืออีกหกสิบห้า เอช พี ครับผมกดยืนยันไปครับตอนนี้เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับผมตอนนี้ ไปครับผม โดนใครโดนโอเคอันตัวแล้วตัวนั้นตายแล้วครับผมก็มีตัวสัตว์ประหลาดใหม่มาบวกห้า ลบห้าอ่าไอ้คิดตัวขวามือตายแล้วนะผมเนาะ โอเคครับผม ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คูปองนะครับครั้งที่สามครับ ไปครับผม ปุ้งสิบห้าตึงตึง ลดทีละเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะโอเคครับตามนี้เลยครับผม ต่อมาครับเหลือเก้าร้อยสามสิบหกคูปองนะครับผมน่าจะ น่าจะประมาณ สองพัน มั้งที่ผมไปดูคอมเมนต์ของแต่ละคนครับหมด สองพัน การันตีคือ สองพัน แน่นอนแต่ถ้าหนักสุดก็ สองพันเก้าร้อย นะครับผม สิบห้า ครับอ่าอันนี้คือ Limited Release นะครับผมเพิ่มคูณสองเท่าเลยครับปลดล็อกครับผม ตายครับหนึ่งตัว หนึ่งสิบ โอเคซ้ายมือตายครับผม อ้าวตายอีกครับผมทางซ้ายมือตายแล้วครับโอเคครับผมตอนนี้เหลือสองตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมนะใช่ปะตอนนี้เหลือสองตัวอ่าเหลือหนึ่งตัวสุดท้ายผมก็คือ alien robot อะไรสักอย่างนะครับผมเนาะ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดคูปองอันนี้คือครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม ไปครับผม กดครับ สิบ ห้าสิบโอเค เรียบร้อยครับผมโอ้แต่คูปองคืนครับผมเพราะว่า ในการที่ไอตัว X-Killer เนี่ยตายไปปุ๊บก็มันจะคืนคูปองทันทีเลยครับตอนนี้เหลือสองร้อยยี่สิบห้าคูปอง ตามนี้นะครับ เหลือราคาตามนี้เลยครับผม ผมหมด หนึ่งพันเก้าร้อย โอ้โห สุดยอดครับผม skin อุลตร้าแมนนั่นเองนะ หมดไปแล้วครับ หนึ่งพันเก้าร้อย คูปองเองนะครับผมนะ และทางบนซ้ายมือครับผม ถ้าจัดการ monster ทั้งหมด หก ตัวได้นะครับผม ไม่นับ S Killer นะครับผมเนาะ ก็อ่ามีใช้ skill อ่า Ultra Slash นะครับผม ค่าพลัง R รับไปเลยครับ item รูปโปรไฟล์ถาวรเลย ต่อมาครับผม เป็นท่าเต้นนะครับผมใช้ Special Beam ค่าพลัง เอส อาร์ โอเค นี่คือท่าเต้นของซุปอ่าอุลตร้าแมนนะครับผม และอันสุดท้ายผม Limited Release นะครับผมเป็น Effect Warp น่าจะเป็นถาวรเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็สะสมครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมยินดีด้วยสมุดสะสมเก็บเลยครับ ของรางวัลได้เลยครับ เป็นเอฟเฟกต์นะครับผมเนาะ เอฟเฟกต์ warp กับเอฟเฟกต์วิ่งนั่นเองแต่อันนี้คือน่าจะเป็นเอฟเฟกต์โจมตีอ่าใช่จริงด้วยครับตรงกลางครับผม Limited Release นั่นเอง โอเคครับ หมดแล้วนะครับผมเนาะอุลตร้าแมนครับของเรียวมะนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็ใครที่หมดคูปองเท่าไหร่นะผมก็บอกมาในมาในใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะผมผมอยากรู้นะครับว่าทุกคนเสียกับเรียวมะอุลตร้าแมนไปกี่คูปองอ่านะครับผมเนาะ โอเคครับผมก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะ ก็รอบที่แล้วคลิปที่แล้วไอ้วงแหวนก็ ช่างมันเนาะเราลุ้นเรียวมะแล้วกัน <laughs> เรียวมะอุลตร้าแมนแล้วกันเหลือสองร้อยยี่สิบห้าคูปองถือว่าคุ้มมากนะครับผมเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ของรางวัลแล้วกันอ้อลืมไปครับผมเดี๋ยวเราต้องไปรับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรับอันนี้ก่อนก่อนที่จะไปรับอันเช่านะครับผมเนาะเพราะเช่าเยอะมากครับผมเนาะเพราะว่าเช่าแจกฟรีอ่าอุลตร้าแมนอยู่นี่ครับผมอันนี้รูปโปรไฟล์ถาวรเลยนะครับผมรูปโปรไฟล์อุลตร้าแมนในกิจกรรมนั่นเองนะครับโอเคอันแรกไปแล้วอันที่สองครับผมท่าเต้นพลังที่ตื่นขึ้นของอุลตร้าแมนของอุลตร้าแมนนะครับผมเนาะ ตามตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปค่อยเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวเปิดรายละเอียดแล้วกัน เอฟเฟกต์สรรหารอุลตร้าแมนถาวรครับผมโอเคครับ ต่อมาครับผม เอฟเฟกต์ warp ถาวรนั่นเองแล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งอุลตร้าแมนถาวรนะครับและสิ่งที่อยู่ข้างหน้าครับผม อุลตร้าแมนมาแล้วอุลตร้าแมนเรียวมะนั่นเองนะผมขอกดบันทึกหน่อยแล้วกันนะครับใครที่ ยังไม่ได้ของฟอร์เรนนะผมใครที่จะทิ้งโค้ดนะครับหรือจะให้ผม เฟซบุ๊กส่วนตัวได้เลยนะครับใต้ description มีแน่นอนครับโมชิโมชินะครับผมตะกี้นี้เห็นอยู่น่าจะเป็นนางเอกนะครับเป็นเรื่องอนิเมะของอุลตร้าแมนเดี๋ยวผมยังไม่ดูเลยนะครับผมนะเดี๋ยวจะหาเวลาว่างไปดูนะครับผมเนาะอันนี้คืออะไรครับเนี่ยช่างมันนะครับผมเนาะเดี๋ยวขอลบทั้งหมดนะกันนะครับผมเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่า ต้องไปเอาของนะครับผมโอเคครับผมก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสำหรับอุลตร้าแมนนะครับผมนะเดี๋ยวขอมาดูหน่อยสักแป๊บหนึ่งครับผมขอดูสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับ อาร์ วี เจมพาเกลือนะครับผมแบบไม่เกลือนะครับผมนะแบบไม่เจ๊งด้วยพูดผิดพูดผิดโอเคครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมใครชอบมากกดไลค์กด subscribe รีบกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ See you again next time bye bye ครับผมก็ติดตามต่อไปครับวงแหวนยอดมนุษย์ตอนที่สองนะครับผมนะแล้วก็จบไปแล้วสำหรับการสุ่มของเรียวมะโมชิโมชินะครับผมนะโอเคนะผม See you again next time ครับผม